สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับมื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่ง หน่อไม้ครับเพื่อนครับ แม่ยายของยุ้ยหงเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับเพื่อนๆครับก็อยู่หลังบ้านของยุ้ยหงเองเนาะครับเนาะ โอ้หลายปานนี้ติแม่
โอ้ยเต็มกออยู่ลูก
เต็มกอ นี่แหละครับ เอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับนี่ครับหน่อไม้ดองเนาะครับเนาะโอ้ยงามๆครับพุ่นครับอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็จะฟาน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 เนาะครับเนาะ มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ตามใจชอบครับเพื่อนครับ แล้วก็สิแช่น้ำไว้จากสองสามมื้อครับนี่ แล้วค่อยสิเฮ็ดเนาะครับเนาะ หน่อไม้ดองบ้านเฮาก็ หน่อไม้ส้มล่ะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับหน่อไม้เนาะครับเนาะที่แม่เฒ่าแม่ยายอยู่หงฝานไว้แล้วก็แช่น้ำไว้ครับนี่ครับ อันนี้นี่ เอาขึ้นจากน้ำเปล่านะครับเนาะเอามาคั่นใส่เกลือแล้วครับเพื่อนครับเกลือสองกำมือครับเพื่อนครับ เฮ็ดบ่ยากนะครับเฮ็ดง่ายๆ ขั้นตอนหลังจากนี้ไปก็ จะบรรจุใส่ขวดครับ นี่ครับ เอาไว้กินเนาะครับเนาะเอาไว้กินโดนเอาไว้กินโดนครับ เป็นการถนอมอาหารเนาะครับเนาะเอาไว้กินโดนเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแบบบ้านๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเฮาก็กรอกใส่ขวดครับ นี่หน่อไม้ดองนะครับเนาะ หน่อไม้ส้ม ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ